บอกอะไรพี่โก้เหรอ หนูรักเขา
มันก็รอมานานแล้วอะตอนนี้แต่งแล้วนะครับ <laughs> มีเมียเป็นของตัวเองแล้วครับผม
เออวันนี้มาถึงแล้วค่ะก็ก็ยินดีดีใจที่ยังอยู่ข้างๆเขาค่ะ
ตื่นเต้นไหมหนูว่าเจ้าสาวตื่นเต้นมากกว่าหนู
อื
นะครับคือหนูก็จะถามว่าตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้นแหละเพราะว่าคนเราไม่เคยใช้ชีวิตคู่นะแล้วก็
ม
อย่างที่บอกว่ามันก็รอมานานแล้วอะนะฮะหนูต้องหนูจะได้ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามพี่นักข่าวว่าโก้แต่งเมื่อไหร่โก้แต่งเมื่อไหร่ ตอนนี้แต่งแล้วนะครับ <laughs> มีเมียเป็นของตัวเองแล้วครับผม
ค่ะก็นานนานค่ะพี่แต่ว่าเออวันนี้มาถึงแล้วค่ะก็ก็ยินดีดีใจที่ยังอยู่ข้างๆเขาค่ะ <laughs>
ก็เอ่อเป็นพิธีการเกี่ยวกับทางจีนนะครับก็ก็ตอนแรกหนูก็ไม่รู้หรอกคือถ้าเราภาษาแบบบ้านๆเราไทยก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะรดน้ำสังนะฮะแต่ว่าเราก็มีการตักบาตรนะครับตักบาตรแล้วก็แห่ขันหมากมีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ญาติทางฝั่งของน้องกวางแล้วก็ฝั่งของหนูนะครับแล้วก็มีพิธี ยกน้ำชา
ค่ะ
นะครับเป็นของคนจีนก็คือพิธีกวางเขาบอกว่าขอเป็นพิธียกน้ำชาได้ไหมเราก็บอกได้แล้วเราก็ถามเขาว่าถ้าบางคนไม่กินน้ำชากินน้ำกาแฟกินน้ำส้มอย่างเงี้ยบางคนกินนมอีแป้หัวเราะอะไร อะไรเงี้ยเราก็ก็ก็เป็นพิธีทางจีนเพราะกวางเป็นเป็นลูกคนจีน
ค่ะ
เมื่อเช้า moment ที่ติดน้ำตาคือ moment ที่อาต่อยอวยพรแหละ นะครับที่อาต่อยกับแม่แตงนะครับหนูก็เหมือนนับถือเคารพเหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับเขาก็ไปเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นเหมือนคู่คู่พิธีอะครับไปปูเตียงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็
ใช่ใช่
ครองเรือน แล้วก็ แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ
คู่มงคลอืม
แสดงแสดงคู่มงคลว่าเออการ
ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบถือไม้เท้ายอดพองกระบองยอดเพชรจะเป็นยังไง
ค่ะ
อาต่อยก็ก็จริงๆแล้วขอบคุณอาแตงขอบคุณอาต่อยเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยอาแตงหรือที่หนูเรียกแม่แตงเนี่ยต้องต้องเดินทางไปต่างประเทศเขามีคิวที่ไปต่างประเทศไปไปกับเพื่อนเขาแล้วอาต่อยก็บอกว่าอาแตงรักโอนะอาแตง
ค่ะ
cancel ทั้งหมดเลยแล้วก็
อืม
ยอมมางานหนูก็โอก็แบบแล้วก็เมื่อเช้าก็ก็ได้ได้รับคำพูดบางคำที่หนูรู้สึกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่อะเวลาเขาใช้ชีวิตกันเขาครองเรือนกันมาจนแบบ ลูกเต้ามีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอย่างเงี้ยเขาเขาทำยังไงเขาก็บอกเราอย่างเงี้ยครับก็จะเป็น moment ที่รู้สึกว่าเออมัน มันจริงอ่ะมันเป็นมันเป็นความรู้สึกจริงๆที่เรารู้สึกว่าเออถ้าเป็นไปได้เราก็อยากทำแบบนั้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณเอ่อทั้งอาต่อยและอาแตงนะคะที่ที่มาเป็นเกียรติให้นะคะ ก็สำหรับกวางคือเอ่อจริงๆมันเป็น moment ดีๆที่เราคงประทับใจไปไม่รู้ลืมเนาะพี่เขาว่าชีวิตหนึ่งก็คงครั้งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่ใช่ไหมคะผู้หญิงอยากจะแต่งงานเนาะประมาณเนี้ยค่ะ
อืม จริงมีคำพูดอะไรบอกกันระหว่างเราทั้งสอง
คำมั่นสัญญามีไหมให้กันและกัน
อืมเมื่อเช้า
จริงๆแล้วเอาคำมั่นสัญญาเนี่ยหนูก็ไม่ได้มีมาเป็นสิบปีแล้วนะหนูรู้จักกับเขาหนูไม่มีคำมั่นสัญญาเพราะว่าหนูจะถือเสมอว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ
อืม ใช่ ค่ะ
หนูจะไม่มาแบบ มาสัญญาแล้วก็คนรักษาสัญญาแม่งก็รออยู่งั้นอะ ส่วนไอ้คนรักษาสัญญาแม่งก็เหนื่อยทำยังไงกูจะแต่ว่าเราจับมือแล้วก็เคียงข้างไปด้วยกันเออไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะคือหนึ่งทศวรรษนะพี่
อืม
สิบปีนะมันไม่ใช่แบบหนึ่งวันสองวันหรือเป็น one night stand หรือแบบ มันผ่านห้วงเวลาผ่านทั้ง ทั้งทุกข์ทั้งสุข ทั้งครอบครัวเขาครอบครัวเรา ลิ้นกับฟันมันมีกระทบกันอยู่แล้วครับมันมีที่แบบว่านู่นนี่นี่นั่นสุดท้ายแล้วเราก็ก็ฝ่าฟันแล้วก็จับมือกันแล้วก็บอกกันจนจนมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ
หนูว่ามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์แหละนะครับว่าว่า มันคง หนูไม่ได้สัญญาอะไรแต่หนูก็บอกแหละว่าชีวิตหนูก็ทำทำเพื่อครอบครัวหนูทำเพื่อคนรอบรอบตัวมาตลอดทั้งชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่าหนูจะมีคือต้องบอกก่อนว่าหนูเนี่ยจะบอกครอบครัวหนู ว่าถึง ถึงเวลาเนี่ยปีนี้อีกไม่กี่วันเนี่ยสามสิบธันวาเนี่ยจะครบสี่สี่จะเข้าสี่สี่แล้วก็คือมันมันมันแก่แล้วเราดูแลครอบครัวมาตั้งแต่อายุสิบสามออกจากโรงเรียนมาดูแลทุกอย่างของบ้านมาเป็นหัวหน้าครอบครัวมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นหนูก็บอกกับญาติพี่น้องกับลูกหลานเพราะว่าหลานสามคนเรียนจบหมดแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่หลานยังไม่เกิดจนทุกวันนี้หลานเรียนจบมีงานมีงานมีการทำเรารู้สึกว่า มันถึง หรือยังกับกับวันเวลาของอาที่อาจะต้องใช้ชีวิตคู่บ้าง ใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง กับการที่แบบเฮ้ยมันจะต้องมีความสุขของกูบ้างแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจไหมคือเราแบกครอบครัวมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยก็เลยลูกหนูเชื่อว่าทั้งครอบครัวทั้งพี่น้องทั้งทั้งลูกหลานเขาเข้าใจแหละ นะครับ
แล้วกวางล่ะครับการที่เห็นพี่โก๊ะ มาตลอดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันพิสูจน์มากกว่าคำสัญญาอย่างไรบ้างการกระทำที่พี่โก๊ะทำให้เรา
อืมจริงๆคือเขาเขาก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่วันแรกที่กวางเจอเลยว่าพี่โค้ชดูแลที่บ้านเยอะนะคะหลายหลายส่วนอะไรเงี้ยแต่โอเคนะวันเนี้ยก็สิบปีแล้วเนาะพี่คือคือรู้สึกได้ว่าเขาจากวันแรกๆที่กวางไม่เข้าใจเลยจนวันเนี้ยทุกอย่างมันดูคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะแล้วก็เขาก็ให้พื้นที่ในส่วนของกวางแบบที่โอเคอันนี้ส่วนของที่บ้านนี้ส่วนของกวางซึ่งสำหรับกวางอะเท่านี้กวางกวาง happy อ่าใช่คือคือคนเราคือแค่ มันสำคัญที่คนข้างๆเราเนาะพี่ค่ะประมาณนั้น
ว่าอะไรคือแบบเคล็ดลับอะค่ะที่ทำให้เราแบบรักกันมาได้ นี้นะแล้วหลังจากนี้คือคู่ชีวิตแล้ว
อืม ของกวางเหรอปีก่อน
สำหรับหนูคือเอาจริงๆมันมันมีหลายครั้งแหละที่กระทบกระทั่งกันมันมีหลายครั้งที่แบบ
<laughs> อืม
มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาที่จะทำให้คนสองคนไม่ได้เดินทางไปในเส้นทางเดียวกัน แต่หนูจำคำพูดอาต่อยไว้ไว้ตลอดตั้งแต่แรกๆจนจนทุกวันนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าแรกๆที่หนูรู้จักกับกวางเนี่ยหนูก็ยังไม่ได้สนิทกับครอบครัวเขา โดยเฉพาะโกโกน้องนะครับโกนี่ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับ ดูแลกวางมาตั้งแต่ตั้งแต่พ่อของคุณ คุณพ่อของน้องกวางเสีย
ค่ะ
กวางก็จะเคารพและนับถือโกเหมือนแม่อีกคนนึงนะครับโดยเฉพาะ ที่ไม่ใช่แม่ที่คลอดมาแต่ก็แบบ วันแรกที่หนูหนูไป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 คุยกับกับโกอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็ได้เห็นคือต้องบอกก่อนว่า กวางเป็นลูกคนสุดท้อง เป็นเขาเรียกว่าไข่แดง พี่ชายห้าคน พี่ชายห้าคนมีลูกสาวเป็นเป็นลูกคนเล็กคนเดียว
คนเล็กสุดค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจใช่ไหมว่าคนเล็กจะถูก
ค่ะ
spoil จากพี่ผู้ชายทั้งหมด
อืม
และแบบ เราก็รู้สึกว่าเราดูแลครอบครัวมา ทั้งชีวิตบางทีมันก็จะมีตรงเนี้ยคือเขาก็ต้องแบบกูอยากได้แล้วกูต้องได้อย่างเงี้ย คือหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยทั้งชีวิตฉันก็เป็นคนชี้นิ้วสั่งคนในครอบครัวกันมาโดยตลอด
อืมค่ะ
มันก็จะแบบจะมีคอนทัสกันนิดๆก่อนนะเนี่ยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ที่หนูรู้สึกว่าสิบปีที่ผ่านมาคือ มันมีหลายเรื่องหลายราวที่จะทำให้เราแบบอาจจะ มีคิดวอกแวกไปหรืออยากจะจบอยากจะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วหนูว่า ความรักหนูไม่ได้รักแค่คนนี้ หนูกลายเป็นหนูรักครอบครัวเขาไปแล้ว
อืม
เข้าใจครับหนูจะรักครอบครัวเขาโดยที่หนูจะไม่อยู่กับลูกสาวเขาไม่ได้หนูต้องรักลูกสาวเขาก่อนเพราะฉะนั้นแต่หนูรักลูกสาวเขาแล้วหนูกลายเป็นรักพี่ชายเขาหนูรักโกเขาหนูรักแม่เขารักอาเจก
ค่ะ
อาซิมอาอึ้มอาแม่
อืม
โกน้องอาทรหนูรักแบบรักทั้งครอบครัวกลายเป็นแบบ เวลาจะมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะนึกถึงแล้วว่า เฮ้ย ถ้าจะเราจะเลิกกันเราไม่ได้เลิกกับแค่คุณสุภัคจรุตานันท์
ไปหาที่บ้าน
เราต้องเลิกกับ คุณนี้คนนี้คนนี้คนนี้แล้ว สายสายสายสัมพันธ์สิบปีที่เรารู้จักกันมาเราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เขาจะเสียใจกับเราไหมถ้าสมมติว่าเราไม่เราตัดสินใจที่ไม่อยู่ตรงนี้รู้ก็เลยว่าเอ้ย มันแค่นิดเดียวเองอะบางทีปัญหามันแค่นิดเดียวเองอะเราเราทำให้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้น ก็ก็เนี่ยอันนี้เป็นมันเป็นวิธีที่หนูยึดถือมาว่าเออหนูไม่ได้แต่งงานเฉพาะกับกวางหนูแต่งงานกับครอบครัวเขา
กลายเป็นว่าตอนนี้กวางก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งความสุขใหญ่ๆของเขาไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ <laughs>
ดีใจไหมดีใจไหมคะ
อะไรนะคะ
ดีใจไหมคะที่ได้เป็นความสุขให้เขา
ดีใจคือกวางกวางก็อยากเห็นเขายิ้มอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออตั้งแต่แบบถ้าถ้าถามของกวางคือ กวางรู้ว่าเออกวางเป็นห่วงคนนี้มากเพราะตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะแบบที่พี่โกเป็นแล้วตอนนั้นแบบโรงพยาบาลแบบแน่นมากอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นคือแบบกวางรู้เลยว่ากวางกวางทิ้งคนนี้ไม่ได้อะ
อืมเวลาที่พิสูจน์ความรู้สึก
ใช่ใช่คือสำหรับเขากวางไม่เคยถามแต่ถ้าพี่ๆถามกวางกวางกวางรู้ใจตัวเองว่าเออเราเราไม่กลัวเนาะแบบไม่กลัวที่เราจะเป็นอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ขอให้คนนี้ปลอดภัย
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นคือขอแค่ ตอบเราเถอะว่าผลคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
เคยบอกพี่โกเรื่องนี้ไหมครับ
ไม่ไม่ค่อยบอก <laughs> เออแต่เขารู้เขากวางนั่งเฝ้าไม่ห่างเลย
รู้อยู่แล้วครับคือคือจริงๆแล้วมันมันไม่ต้องบอกหรอกครับ อย่างที่บอกอ่ะหนูกับกวางเนี้ยมันบางทีมันไม่ต้องพูดกันอ่ะการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูด
ก็จะเป็นสามีภรรยากันอย่างแบบเป็นทางการแล้วหลังจากนี้เรา plan อะไรยังไงต่อไปบ้าง
อ๋อ
เอ่อต้องบอกก่อนว่า plan อย่างหนึ่งที่หนูไม่อยากให้ถาม นะครับแล้วก็ไม่อยากให้พูดเลยนะครับก็คือเรื่องมีลูก
อืม
หนูพูดตรงนี้เลยกับพี่ๆสื่อมวลชนว่าหนูมีลูกยากแต่ในอนาคตถ้าเกิดมันจะมา ก็ช่วยไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่คือหนูบอกกับทุกๆคนเสมอไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหนูหรือว่าจะเป็นญาติพี่น้องทางฝั่งกวางว่า
อ่า ใช่
ถ้าหนูมีลูกได้นะหนูมีลูกแต่อายุยี่สิบแล้ว จริงๆหนูเป็นคนอยากมีครอบครัว หนูเป็นเด็กที่ครอบครัวเล้าฉาน พ่อกินเหล้ามาตีแม่ แม่นู่นนี่นั่นครอบครัวหนูเกิดมาในพื้นฐานที่มันมันมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่อันนั้นหนูไม่ได้โทษพ่อแม่หนูหนูไม่ได้โทษครอบครัวหนูแต่มันเป็นแบบเหมือนตัวอย่างอะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเรามีเรามีครอบครัวสักครอบครัวหนึ่ง เราจะมี มีลูกที่ดีเราจะมีเมียแล้วเราก็จะรักเมียเรา แล้วก็เราอยากสร้างครอบครัวที่ดีแบบคือตอนเด็กอะหนูเคยจะเห็นครอบครัวข้างบ้านอะ เขามีความสุขเขาอยู่กับพ่อแม่ลูกแต่บ้านหนูมันตีกันทุกๆวัน
อืม
หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าโตขึ้นมา ทำไมหนูถึงเป็นคนไม่ไม่ชอบกินเหล้า พ่อหนูอคติกับคนกินเหล้าคือคือต้องขอบคุณพ่อด้วยที่พ่อเป็นคนขี้เมา
เออหมายถึงเขากลัวเขาก็จะกลัวไปอะไร
ก็ก็ทำ หนูก็คือใครที่แบบพอเมาแล้วหาเรื่องหนูจะเดินหนี
ใช่
แล้วหนูเป็นคนถามว่ากินได้ไหมกินได้ไวน์เหล้าเบียร์หรืออะไรกินได้โตแล้วกินได้หมดแต่เพียงแต่ว่าเลือกที่จะไม่กิน
ใช่
เหมือนวันเนี้ยบางทีแบบหนูหนูบอกกับพรรคพวกนะใครอยากดื่มอยากกินเอาแค่สี่ทุ่มเด้อ
อ่า
เพราะว่าไม่มี after party นะไม่มีแบบว่ามาถึงเมาถอดเสื้อเฮฮาไว้ไว้ว่าขอละกันเพราะหนูเป็นคนไม่ได้ดื่มแต่ถ้าจะดื่มจะอะไรเงี้ยก็ซัดกันเลยเนี่ยเดี๋ยวพอมีปุ๊บเปิดนี่เอากันเลย อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า
ค่ะ
หนูไม่ไม่ไม่อยากให้พูดถึงเรื่องลูก
อ่า
ทั้งครอบครัวหนูและครอบครัวของกวาง มันเป็นเหมือนแผลเป็นในใจหนูนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่ไม่ คือคือจริงๆต้องบอกว่าบางคนอาจจะไม่รู้ไม่เป็นไรพูดได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าคนรู้แล้วยังเหมือนมาตอกย้ำกับเราเงี้ยมันมันเป็นสิ่งเดียวที่ในชีวิตหนูรู้สึกว่า หนูรู้สึกว่าในชีวิตหนูหนูทำทุกอย่างนะ หนูหาได้ทุกอย่าง เว้นดาวกับเดือนที่หนูหามาให้ครอบครัวเว้นดาวกับเดือนที่หนูหามาให้ครอบครัวเมียหนูไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือหนูอยากมีลูก
ให้อ่า
แต่โอเคในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ขึ้นมาอะไรก็ว่ากันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่ากวางเขายังไม่ยังไม่ได้แก่
ใช่ใช่
ถูกไหม ถึงแม้ว่าเรา เอาห่างกันสิบปีอ่ะห่างกันสิบปีไง
หนูยังไม่แก่ใช่ค่ะ
ผู้หญิงยังยังยังใช่ไหมเขายังสาวอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่หนูยังเด็ก
ก็เลยก็เลยบอกบอกเมื่อเมื่อเช้าก็จึกจึกไปหลายจึกกับกับกับทางครอบครัวญาติผู้ใหญ่ของกวางแต่ไม่ใช่อ่าคือญาติญาติญาตินะครับก็มันก็แบบ แล้วก็อืม
ค่ะ
แล้วก็ยิ้มอืมอืมบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้แล้วก็โอเคแต่ว่าคือรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าพูดกับหนูเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นปมด้อยในชีวิตหนูอย่างหนึ่งที่หนูหาให้ไม่ได้
ค่ะ
หลังจากนี้ก็คือวางแผนเที่ยวเนาะ
เข้าใจใช่ไหม หนูก็บอกกับกวางแหละเฮ้ยถ้ามีลูกไม่ได้ก็อยู่กันของสองคนตายายเนาะ
backpack เดี๋ยวไว้ backpack ไปเที่ยว
คือแบบ backpack ไปเที่ยวอยากไปประเทศไหนก็ไปกัน
ค่ะ
แล้วก็เออไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็พยายามบอกกับกวางว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะมีพยายามมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อจะพากวางไปเที่ยวนะ จะพาไปประเทศนี้จะพาไปนี่นี่ไปไปที่เราอยากไปกันอะตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ย
ฮันนีมูนไหนดี
พี่โกไหมวันนี้แบบเอาเป็นคู่ชีวิตเราและสิบปีที่อยู่ด้วยกันมาแล้ววันหลังจากวันนี้มันจะเปลี่ยนเป็นอีกสถานะหนึ่งเป็นสามีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออสำหรับกวางคือก็ บอกอะไรพี่โก้เหรอ
ใช่
หนูรักเขา <laughs> ประมาณนี้วันนี้พี่คือเออทั้งหมดแหละเนาะกวางว่าคนเราอยู่ด้วยกันอะยังไงก็คือต้องรักกันอะถ้าเกิดสมมุติวันหนึ่งไม่รักแล้วอะไรเงี้ยก็คือไม่ว่าจะยังไงกวางว่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะค่ะอืม
รักอะไรในตัว
รักอะไรในตัวเขาอะอย่างหนึ่งคือกวางว่าเขาเหมือนคุณพ่อกวางคือเขาเป็นคนขยัน อ่าไม่อายทำกินอะไรเงี้ยคือกวางลูกคนจีนน่ะนะคะดังนั้นคือแบบพ่อกวางก็จะทำอย่างเงี้ยตั้งแต่กวางเล็กๆกวางก็เห็นเขาทำขนมทำอะไรเงี้ยซึ่งโอเคพี่โกเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะใช่อืม
มีอะไรอยากขอ
อะไรนะคะ
มีอะไรอยากขอเขาไหม
อยากขอเขาไหมหรอ
มันไปญี่ปุ่น
<laughs>
ไปญี่ปุ่น
ใช่แล้วหนูอยากไปเที่ยวก็ไปกันหนูนะคะเคลียร์คิวให้หน่อยเอออะไรอย่างนี้เออ
<laughs> ได้
ใช่เพราะเขาจะไม่ค่อยว่างไงแต่ก็เออแบบ
ก็ขอบคุณที่ที่ อ่า
แต่
อดทน
<laughs>
อดทนในบางเวลาที่ที่ที่มันจะต้องต้องการความอดทนอะนะ
ค่ะ
คือต้องบอกกับพี่ๆทุกคนว่าโอเคหนูเข้าใจบางคนอาจจะไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็จะมีคอมเมนต์มาใช่สิมึงมึงมีตังค์เขาก็เขาก็เอามึงหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่คือหนูจะบอกว่าทางบ้านกวางรวยกว่าหนูนะ จะบอกทุกคนก่อนว่าทางทางทางบ้านกวางรวยกว่าหนูนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างหนึ่ง ที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูรักผู้หญิงคนนี้โดยที่เขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นโก๊ะตี๋ อารามบอย
อืม
ช่วงแรกๆที่เราเจอกันครับหนูชีวิตติดลบครับ
อืม
หนูเป็นหนี้เป็นสิบล้าน นะครับแต่ว่าช่างมันเถอะว่าจะเป็นหนี้เพราะอะไรช่างมันไม่ต้องไปรู้แต่ว่า คิดดูว่าแรกๆอ่ะปีแรก สองปีแรกอ่ะกวางชวนหนูไปกินข้าว
เจอกันวันแรกค่ะพี่
เออ
ชวนกินติ่มซำ ก็ไปกินเจอกันครั้งแรกเลยนะคะแล้วคือโอเคตอนนั้นกวางอาจจะเคยทำสไตลิสต์ที่พี่ๆรู้มาบ้างแล้วเจอกันจากนอกจากงานแต่ที่ไปนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วกินติ่มซำประมาณทุ่มครึ่งกวางเสร็จงานมา สั่งเต็มเลยพี่กินหมดละ เก็บตังค์กับน้องเขานะก็บอกเฮ้ยคือแบบว่าครั้งเดี๋ยวนะฉันเพิ่งมาเจอเธอเธอให้เขาเก็บตังค์ฉัน
จริงจริงครั้งแรกคือแบบณตอนนั้นเนี่ยหนูพูดตอนนั้นหนูเป็นหนูเป็นหนี้บัตรเครดิตบูโรอ่ะเป็นเครดิตเครดิตบูโรแล้วก็เป็นหนี้ เยอะมากแล้วแบบว่าครั้งนั้นครั้งเดียวที่เขาเลี้ยงหนูแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาชวนหนูหนูก็จะไม่ว่าง
ใช่
ไม่ว่าง
เออเออไม่ยอมไป
ไม่ว่างเลยติดงานไม่ว่างเลยติดงาน
ค่ะ
จนหลังๆเขาก็เริ่มงอนนะผู้หญิงอะชวนไปดูหนังก็ไม่ไปกินข้าวก็ไม่ไปมึงเป็นอะไรของมึงอะไรเงี้ยบอกว่าเขาบอกเอาจริงๆนะ ผมไม่มีตังค์ครับ
อืม อืม
ผมไม่มีตังค์กวาง หนูเชื่อว่าเขาก็ไม่เชื่อหรอกตอนนั้นอะ แต่หนูบอกว่าหนูพูดความจริงว่าผมไม่มีตังค์เลยตอนเนี้ยผม ผมพยายามขายโน่นขายนี่เพื่อเพื่อเพื่อ ปลดหนี้ก้อนนี้ถ้าคุณโอเคที่จะรอโอเค
อืม
แต่ถ้าคุณไม่โอเคเดินจากไปได้เลยหนูพูดตรงๆว่า
อืม
คือหนูพูดกับเขาเสมอนะ อะไรก็แล้วแต่อย่าทำให้หนูรู้สึกว่าเป็นคนโง่ หนูจะพูดกับเขาเสมอว่าวันใดถ้าคุณหมดรักในผู้ชายคนนี้แล้ว คุณรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีคุณค่ากับตัวคุณแล้วเดินมาบอกกันตรงๆแล้วเดินจากไปหนูจะไม่ว่าจะไม่ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหนูพูดกับเขาเสมอเพราะฉะนั้นหนูบอกว่า หนูก็บอกเขาแหละว่าว่าเออมันไม่มีสุดท้ายแล้วเขาก็รู้ความจริงว่าหนูไม่มีจริงๆช่วงนั้น
ค่ะ
แต่ว่าก็ฝ่าฟันไปมันเป็นสิบปีแล้วอะตอนนี้มันมันทุกอย่างมันกลับมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ